อยากร้ายกับฉัน ก่อนทำไม ร้ายขึ้นไปเรื่องแรงสักคน ความแค้น
เอ็งต้องท้อง
ไม่ ฉันไม่มีทางท้องกับท่านเจ้าคุณมันเด็ดขาด
ถ้าเอ็งไม่ท้องอ่ะ ท่านเจ้าคุณก็จะไม่เลิกยุ่งกับเอ็งหรอก ถ้าเอ็งท้องซะ มันก็จะไปมีเมียเล็กเมียน้อยไประบายอารมณ์กับพวกนั้น ดีไม่ดีอะนะ ท่านเจ้าคุณก็จะเลิกยุ่งกับเอ็งไป
ถ้างั้น ลุงทำให้ฉันท้องหน่อยสิ
เฮ้ย เฮ้ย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  ข้าไม่ยุ่งกับลูกเมียชาวบ้านเขานะเว้ย
ลุงไม่ใช่อย่างนั้น ฉันหมายถึงว่า ให้ลุงเสกมนต์อะไรก็ได้ทำให้ฉันท้องทีได้ไหม มันจะได้เลิกยุ่งกับฉันสักที
นี่นางหนู มันไม่มีมนต์อะไรที่เสกให้ท้องได้หรอกนะ
งั้นฉันต้องทำยังไงถึงจะท้องอ่ะ
แผงหายดีแล้วนะ คราวหน้าก็อย่าไปพลาดท่าเสียทีกับไอ้เม่นมันอีกล่ะ
จะลุง ฉันจะไม่ยอมเสียท่ามันอีกแล้ว มีแต่มันต่างหากล่ะ ที่ต้องเป็นฝ่ายเสียท่าให้ฉันบ้าง
ดี เฮ้ย โถ่เฮ้ยตกใจหมดเลย
ลุงรู้จักหมอตำแยบ้างไหม
รู้ เอ็งถามทำไมวะ หมอตำแยไว้ทำคลอดลูก ไม่ได้ช่วยทำให้เอ็งท้องได้นะเว้ย
ฉันรู้ เรื่องท้อง ฉันมีวิธีละ แต่ว่าวิธีของฉันต้องใช้หมอตำแยช่วย ลุงรู้จักใช่ไหม
รู้
พี่กุล เอ็งคิดจะทำอะไรวะ
เดี๋ยวพี่แฝกกับลุงก็รู้เอง แต่ว่าวิธีของฉัน ต้องใช้หมอตำแย แล้วก็ให้พี่แจ่มช่วยด้วย
มันจะได้ผลแล้วเจ้าคะ
ต้องได้สิ
ได้เจ้าค่ะ คุณจะให้บ่าวทำอะไรว่ามาเลยเจ้าค่ะ เป็นยังไงบ้างเจ้าค่ะคุณผู้จีบ
แม่ผู้จีบแม่ผู้จีบ เป็นอะไรไปอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ฉัน เวียนหัวคลื่นไส้ แล้วก็ เหม็นมากๆเลยค่ะ
นั่งพักก่อนนะ เป็นอะไรไปเนี่ยฮะ
อาการแบบนี้เหมือนอาการของคนท้องเลยเจ้าค่ะบ่าวรู้ดีบ่าวเคยท้องเจ้าค่ะ
ท้อง
จริงเหรอนางแจม นี่ถ้างั้นนะเอ็งรีบไปตามไปก้านะบอกให้มันไปรับหมอมาตรวจทีไปเร็ว
ไม่เอาค่ะ ไม่เอาหมอ
ทำไมล่ะแม่ผู้จีบ หมอคนนี้เป็นคนดูแลแล้วก็ทำคลอดให้กับคุณหญิงเลยนะ
แต่ ฉันไม่ไว้ใจหมอสมัยใหม่ค่ะ
บ่าวรู้จักหมอตำแยคนหนึ่งเจ้าค่ะ ให้บ่าวไปตามหมอตำแยไหมเจ้าคะ
นะคะ
ถ้าแม่พุทธจีบ สบายใจอย่างนั้น ฉันก็ตามใจ
หมอตำแยมาแล้วเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
นี่ รีบไปตรวจดูเมียฉันเร็วๆนะฉันอยากรู้ว่าท้องหรือเปล่า
เจ้าค่ะ
เอาก็ตรวจเร็วๆสิ
ท่านเจ้าคุณเจ้าคะ ขอเชิญท่านเจ้าคุณข้างนอกก่อนดีกว่านะเจ้าคะ หมอจะได้ตรวจแบบสะดวกสะดวกนะเจ้าค่ะ
ทำไมอ่ะ
ท่านเจ้าคุณ ออกไปรอข้างนอกก่อนนะคะ นะคะ
จ้ะ
ดิฉันชื่อสร้อยเจ้าค่ะ เป็นญาติกับไอ้แสงที่เป็นสัปเหร่อเจ้าค่ะ
ป้าสร้อย ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ฉันจะสมนาคุณให้ป้าสร้อยอย่างเต็มที่เลย ขอเพียงแต่ว่า ป้าสร้อยต้องปิดเรื่องนี้ไว้ห้ามไม่ใครรู้เด็ดขาด
ได้เจ้าค่ะ
คุณผู้จีบท้องแล้วเจ้าค่ะ
พุทธจีบคนนี้ ลูกรู้จักหัวนอนปลายตีนมันดีแล้วหรือ
ฉันแค่เจ็บข้างในใครที่ทำ
ดูจบตอนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe YouTube ช่อง 8 ค่ะ